ไปดูอีกคดีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งอยู่ที่หนองบัวลำพู เขาบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดตอน 6 โมงเช้าวันที่ 18 เนี่ย ก็นอนอยู่ในบ้านตามปกตินะคะ แล้วปรากฏมีชายฉกรรจ์มีอาวุธครบมือเลย บุกเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ จนคนในบ้านเนี่ยตกใจนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกไปไม่มีการขอโทษ สุดท้ายมารู้ว่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้เนี่ยคือตำรวจเข้ามาบุกค้น แต่ก็สงสัยว่าทำไมไม่มีหมายค้นนะคะตำรวจบอกเป็นการมาค้นผิดตัวค่ะ จากนั้นก็ถอนกำลังไป เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูช่วงที่เกิดเหตุนะคะ จะเห็นชายฉกรรจ์กลุ่มนี้เนี่ยแต่งตัวมีเสื้อเกราะมีอาวุธครบมือเลย แล้วจู่โจมบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง ไปเคาะประตูเรียกเจ้าของบ้านออกมา แต่ปรากฏว่าไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย ไม่พบเป้าหมาย เสร็จแล้วก็ขึ้นรถกลับไป ทางผู้เสียหายบอกว่าไม่ขอโทษด้วยนะคะ และพอขอดูหมายค้นก็ไม่มีเนี่ยค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่บ้านลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ช่วง 6 โมงเช้าเลย ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2 นำมาโพสต์ไว้นะคะ เจ้าของบ้านชื่อคุณภัทระหรือว่าคุณนิวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็นอนอยู่กับภรรยาอยู่ในบ้าน
จะเป็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำ
จู่ๆได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูอย่างแรงก็ตกใจตื่น
อย่างนี้
พอเปิดประตูมาก็เห็นผู้ชายกลุ่มนี้ล่ะค่ะ
จะอยู่ตรงนี้นะ
จู่โจมเข้ามามีอาวุธครบมือเหมือนกับในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณนิวบอกอยู่กับภรรยาก็ตกใจค่ะ แล้วพอกลุ่มนี้เข้ามาตรวจค้นไม่เจออะไร แล้วทั้งหมดก็กลับออกไป
คือเข้าห้องนี้
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่คำขอโทษนะคะ หลังจากเกิดเหตุทางคุณแม่ของคุณภัทระก็ให้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองหนองบัวลำพู
ตู้หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่านี่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามยุทธวิธีปกติค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มายกมือไหว้ขอโทษ และเบื้องต้นตอนนี้รู้แล้วว่ากลุ่มชายชุดดำ 5-6 คนนั้น เป็นตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางผู้เสียหายเขาบอกธุรกิจร้านคาแคร์ที่เปิดที่บ้านเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ เพราะว่าคนก็เลยมาสงสัยว่าเอ๊ะไปมีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า ทั้งที่เขายืนยันนะคะว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายเลยค่ะ
ผมก็เลยไป ย้อนดูย้อนหลัง ตอนเขาวิ่งเข้ามาผมก็ตกใจ เฮ้ยมาแบบนี้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนจะค้นครับเพราะว่าเขาได้เข้าห้องนี้อยู่ตามที่เห็นในคลิปนะครับ คือเข้าห้องนี้มาคนหนึ่งเข้ามาค้นค้นไม่ค้นผมไม่รู้ครับคือเข้ามาคนหนึ่ง แต่ว่าเข้ามาแล้วจะบุก มันก็เหมือนจะค้นแล้วครับเพราะว่าบริเวณเนี้ย มันเห็นได้หมดมันมีสายรายงานผิดแล้วก็ เหมือนชี้เป้าผิด
เป็นใครก็ตกใจนะคะ
ค่ะ
อืม